ชนิตาคัางแสงน,นะคะยเป็นโรคภูมิแพ้ SLE หรือทั่วไปทุกคนจะรู้จักในโลกของโรคุ้มิวงนะคแตลอดตามแพทย์นัดนะคะที่เป็นก็จะมีอาการคันตัวเป็นผื่นบวมปวดข้อเหนื่อยง่ายนะคะแต่วันหนึ่งเมื่อประมาณปี2554ได้รู้จักกับเซอร์นิตินนะคะโดยที่พี่สาวแท้ๆเอามาให้ทาน ะะเมื่อได้ทานไปแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าตรงนี้ใช่เลยอาการที่เราป่วยด้วยคุณหมอตัวเองมาเป็นเวลาหลายปีก็ต้องฟื้นฟูฟื้นฟูเซลล์ตัวเองฟื้นฟูนสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนเดิมจากปกปติที่เราเคยเป็นนะคะเพราะผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้แล้วแน่นอนผลต่อนเนื่องจากสเตยียรอยคือเราจะผอมเราจะดำะผิวจะดำและผมจะร่วงหลังจากนั้น เราก็ได้ผิวที่เป็นปกติเราคืนมาผมเราก็ดีขึ้นกว่าเดิมและหนาขึ้นกว่าเดิมสักระยะหนึ่งการไปพบแพทย์ของเราที่เป็นประจำแพทย์ก็ให้เราหยุดในการพบแพทย์ได้แพทย์บอกว่าโอเคร่างกายคุณปกติแล้วไม่ชนิดตาทางแสงนะคะเคยเป็นโรคภูมิแพ้ SLE หรือทั่วไปทุกคนจะรู้จักในโลกของโรคุ่มพวงนะคะสมัยที่เป็นโรคครั้งแรกตอนปี2537นะคะที่เริ่มเป็น ที่เริ่มเป็นตอนนั้นก็เป็นเริ่มที่พุ่งพวงเสียชีวิตให,ใหม่นะคะทุกคนที่เป็นโรคนี้จะตกใจกันมากเพราะกลัวยังไม่แพร่หลายเยอะนะคะรักษามาตลอดแต่อาการที่เป็นคือต้องพบแพทย์ตลอดตามแพทย์นัดนะคะที่เป็นก็จะมีอาการทันตัวเป็นพื่นบวมปวดข้อเหนื่อยง่ายนะคะแต่วันหนึ่งเมื่อประมาณปี2554ได้รู้จักกับเซอร์นิตินนะ,ะโดยที่พี่สาวแท้ๆเอามาให้ทาน ะะเมื่อได้ทานไปแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าตรงนี้ใช่เลยอาการที่เราป่วยด้วยคุณแครตัวเองมาเป็นเวลาหลายปีก็เริ่มฟื้นฟูฟื้นฟูเซลล์ตัวเองฟื้นฟูสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนเดิมจากปกติที่เราเคยเป็นนะคะเพราะผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้แล้วแน่นอนผลต่อเน,นื่องจากสเตรยอยคือเราจะผอมเราจะดำนาผิวจะดำและผมจะร่วง หลังจากนั้นมาก็เราก็ได้ผิวที่เป็นปกติกเราคืนมาผมเราก็ดีขึ้นกว่าเดิมและหนาขึ้นกว่าเดิมสักระยะหนึ่งการไปพบแพทย์ของเราที่เป็นประจำแพทย์ก็ให้เราหยุดในการพบแพทย์ได้แพทย์บอกว่าโอเคร่างกายคุณปกติแล้วไม่จําเป็นต้องมาพบแพทย์แล้วยกเว้นคุณมีอะไรการผิดปกติอะไรค่อยกลับมาหลังจากตินแล้วประมาณอยู่ที่ประมาณสักสามเดือนเราก็เริ่มไม่ต้องพบแพทย์อีกเลย บัตรนั้นจนบัตรนี้ตดวจี่ชันเองก็ไม่ได้พบแพทย์เลย